เนี่ย
ถ้าที่นี่ไม่ได้
มีสามอยู่ไอ้นี่มีคะแนนเดียวกันนะ
แหนมติ้งเลยแหละ
เออมีรุ่นมีสี่เลย
สี่เออถ้าสี่นี่ได้เข้าแน่นอน
ชนะนะมีสี่หรอก
เออถ้าสี่นี่ได้เข้าแน่นอนแต่ถ้าสี่เต่ากับไลออนในการเล่นจับมาก็ มันมีมันจะมีหลายสายอยู่นะสี่เนี่ย
มาเว้ยมาเว้ย
เขาเล่น
ใครว่าหน้าเหมือนพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
หน้าอย่างนี้อย่างนี้มาอย่างนี้
ได้ได้
หน้าอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้
นี่แกนะ นี่นี่แกนะ
ไปไม่เหรอ
โอ้มีใครได้นี่แซวว่ะบ้านว่ะ
ตัวมามองเห็นแกวะ
คนมา
สีบอลอะไรล่ะ
ใช่หมดนี่
ใช่ให้เล่นบอลก่อนนะฟุตบอลอ่ะ
ใช่อะ
มันคงเก่งเก่งนะ
เรียบร้อย
โอ้
เอาอยู่
เจ็บคอพอดี
หัวเข้ากระแทก
เจอเข่าแล้วก็เลย นี่หวังป้มเหรอ
ถ้าจับสองแผลที่นี่ผมให้โคตรเป็นพระเอกเลยเนาะ
เรียบร้อยตรงเนี้ย
โอ้โห
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
นายกอีกอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ยัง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 
เส้นนะ กันเนี่ยกล้ามมือเนี่ย
ไปพี่ ใจเว้ย
ระวังเลย
เยอะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไปเองเลย
เอาขึ้นก็ได้
เล่นลูกพื้นเนี่ยง่ายๆเนี่ย
ยิงหน้าหน้าประตูน่ะ หน่วยข้ามหัวหน่อย เออนั่นแหละขว้างเนาะ ที่หมาไม่ขว้าง
ครึ่งแรกน้ำนักไอ้คำหน้ามาเรียบร้อยเลย
ยิงตึกอ่ะ
เราสองศูนย์เราเกี่ยวสองศูนย์เรา
หาจะมาขึ้นหาร้องเพลง
เนี่ย มีนับเนี่ยเนอะเสียความใจนะ
โอ้ผมมีของพี่ชิวๆไว้ โอ้ยทากาวะอย่ายืนเต้าเองอ่ะโดนแล้วลงเนี่ยโอ้
เตะปืนนะเจี๊ยบ
เตะปืน
ฟาวต้องฟาวตรงเนี้ยข้างหลังอ่ะ
หลังแซงนะโจ้
เฮ้ย
มาหลัง
เสียไปเหลืองใบหรือเปล่า
ไอ้พี่รู้หรอ
เสียรู้
เล่นบอลทานอ่ะยางหน่อย
ยังมาเจอเลย
บอลเข้าที่เฉียดเนี่ย
ไอ้ยา
เนี่ย
ไอ้ยาโอ้ลืมจังน้ำหนักหมดเลย หน้าประตูเลยหน้าประตูเลย เออเฮ้ย
จับไปเยอะ
บอลเตะยากบอลอย่างงู้
สนามมันนะเด้งไปเลยอ่ะ
มันเด้งด้วย เตะบักเกี้ยวก็เห็นบอลก็ขวางขวาง
เอาล่ะต้องมีเซลเลย
ไอ้ห่าเสียมันผมกิโลห้าอย่างมันจบได้เกือบ
หลังเดียวเลย
ขวางแต่เขาอ่ะขวางแต่เขาเลยว่ะโอ้
แค่หมดแล้ว
ไปไปเหรอแต่หลังแป๊ะ
สู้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 นะ
โอ้จับเลยโอเคเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเรียบร้อย
เนี่ยเอาการได้ลูกเดียวครับ
เย้ ตรงนี้เข้าล็อกคนเดียวเลย
เขาล็อกเลยเนี่ยมันเดือดเนี่ย
ไอ้โตได้หมดแล้วเลยเงียบเลย
เบาๆหน่อยทีมบีเบาๆหน่อย
อย่างเงี้ยทางบ้านเธอไปหมดแล้วนะเงียบ
ไอ้ห่าเนี่ย ไม่ใช่นะเขาเตะเขากลางแล้วนะมันก็เป็นค้อนอยู่ขนาดมันต้องดึงให้เขาวิ่งออกมา
มาเป็น
เดี๋ยวเขาโมกออกมาเขาซ้ำเดี๋ยวสอง
เยี่ยมมาก
เล่นคนหนึ่ง เยี่ยม
ยิงยิง
เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ย
ตามตัวป่ะ
โอ้ยมี
มาช่วยนั่นเนอะ
ไปเลยโอ้โอ้เกือบไป
บอลบอล
เนี่ยตะกี้เสียงมันไม่ใช่นี่นะเหลืองในสื่อวะ
ตีอ่ะไอ้ตีขว้างดีแล้วพี่เนี่ยยืนแบบนี้
เราไม่ให้นะก็ยืนจับนะมือโอ้
ห้องกลางห้องข้างเลย
ปังซ้ายจับพอดีบอกว่าหาเนี่ย
เด้งเสียมาห้าแล้วพอดี
บ้านหลังนี้มันโคก
ชอบเลย
เอาอารมณ์มันหวาน
บุบโต๊ะหัวจะลงแบบบุบน้ำเลย
ครับน้ำหวาน
เสียงเสียงเสียงอะไร
มีมาแล้วน้ำหล่อ น้ำหล่อนี่ยุ่ง
โอ้โหผมจะนั่งมันกิน
ว่ามันที่แต่งแต่
โอ้แข่งเก่าอ่ะ เอา
โอ้ นี่แหละ
เหลืองก้าเหลืองก้าเออ แจ็คแจ็ค
ไอ้บอยลงหลัง
ร้อย
นี่แหละ
โอ้ยออดมา
ประตูไอ้นี่เป็นดีไอ้ตะกี้เนาะไอ้กี้หุ่นดีนะเป็นดีนี่เป็นดีเลย
หมดเซฟนะพี่แกมันเซฟลูกไอ้ติ๊กที่ไหนนะแก พี่เปิดอ่ะ
ไอ้นี่กับคู่แหลกกันกะ
เรียบร้อยแล้วเบอร์เฮ้ย
โอ้ย
ลอกสองคนเลย ปันละหนึ่งปันละ
โอ้ยว่าใจอ่ะ เป็นไอ้เรียบร้อย
ถ้าผมใจมันล้ำหลังพี่แล้วกันถ้าผมใจนี่เคยแบบ
เขตเขตอยู่กับคนกันหลังอ่ะสองห้องกัน
ใจแคบเลยไปไงเนี่ย
เนี่ยเกิดกับเซนอ่ะเซนบอล
เอามาเอามาแค่นี้
แล้วก็ลูกอ่ะ หลังเตอร์ไม่ยิงเลยหมดอ่ะ
โอ้ดาวไว้เราให้พี่เลยครับมวยซีนผมฮะ นี่ผม
ทิ้งเลยนะเครดิตเลยมั้งโอ้ใจเลยอ่ะ
พี่ดังกับผมค่ะพี่ดังเลยที่ผมดังเหรอ
ใจใจใจว่าอะไรวะ
พลิกได้เฮียพลิกได้พลิกได้
ขวาขวาขวา
ดีลูกเนี่ยไอ้ยิงละขวาเลย ยี่โอ้หันก็ใจเหรอ
ถูกแล้วถูกแล้วจ่ายถูกแล้วจ่าย
ถ้าเป็นผมที่โดนด่าเหรอนี่โกนถ้าลูกนี่นะ
ยิ้มได้มันจะมา
เยี่ยมมากเพื่อนเยี่ยมมาก
ซ้าย ได้คืนเนี่ย
ใจโอ้โหสุดยอดขนาดลงเนี่ย
เซ็ต ไปพองก็มีแพ้ทอดซุป
สอบมือเซตญี่ปุ่นแล้วนะขนาดนี้เก่า
โอ้ เอ้ยตรง